เนี่ยได้ไปซื้อขนมแปลก10ชนิดมาจากที่ตลาดแบบไอ้นี่มากมันเป็นเนื้อที่แบบ มันแบบเดี๋ยว
หนูได้แหวน
นี่ค่ะ
แหวนปู
<laughs> ปูกับปู เฮ้ยเขาไม่ขอฮิตปูกันเหรอทุกคนดูดิ
ต้องดูอย่างนี้
โอ้ทุกคนอันนี้มันจะไม่อร่อยหรอ
แล้วในบอก tomato อ่ะ
ค่ะมาพบกับช่อง Makam Style กันอีกแล้วเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเอ้ยขอโทษนะคะทุกคนเราลืมแนะนำน้อง
สวัสดีค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคอย่าเพิ่งเราลืมแนะนำน้องนะคะเป็นน้องของขามเองนะคะจากช่อง
I love Pepsi นะคะ
โอเคค่ะน้องขำก็มีการ สร้างช่อง YouTube ขึ้นมาด้วยนะคะและขำก็จะขึ้นไปตรงนี้นะคะแล้วก็ไปกดติดตามไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องขำด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้ที่ขำจะมารีวิวก็ต้องขอเกริ่นนำไว้ก่อนนะคะว่าขำเนี่ยได้ไปซื้อขนมแปลก10ชนิดมาจากที่ตลาดนะคะก็คือไม่รู้ว่ามันจะแปลกไหมนะคะก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันในวันนี้ในช่วงกักตัวที่แบบว่า
นะคะ บางอันก็แบบคนอาจจะเคยเห็นแล้วเนาะ
ใช่ค่ะมันไม่มีอะไรทำแล้วก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะเราไปดูอย่างแรกกันเลยค่ะว่ามันคืออะไรทุกคนค่ะทุกคนอย่างแรกจะเป็นน้องแฮมเบอร์เกอร์นี่นะคะคือแบบน้องน่ารักมากและแบบ ฟังเสียงดิ
มันเป็นพุดดิ้ง
เสียงมันแน่นๆนะทุกคนเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ
มันเป็นพุดดิ้ง
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยค่ะไม่รู้ไงว่ามันคืออะไร
คือจริงๆเขาให้ใช้หลอดดูดนะคะแต่เรากลัวว่าคือพลาสติกข้างในมันแบบสกปรกนะคะแล้วก็เลยขออนุญาตใช้จานช้อน
อุ๊ย นะคะคือเราไปแกะมาแล้วนะคะมันเหมือนมี น้ำอยู่ในนี้ด้วยไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นกันเห็นปะ
อุ้ยหก
โอเคเดี๋ยว
คือข้างในมันน่าจะเป็นแบบกลิ่นลิ้นจี่มาก
คำจะเทลงไปเลยนะคะทำถ้วยนี้
ไม่เอาอ่านว่ากินอยู่นะเนี่ยอุ้ย
อุ้ย <laughs> อุ้ยทุกคน
เราอุ้ยพร้อมกันเลยอะ
คือมันแบบไอ้นี่มากมันเป็นเนื้อที่แบบ มันแบบเดี๋ยวเราให้ดูนะคะเราให้ดูนะโอเค
คือแบบ มันไอ้นี่มากเลยน่ากินอะ
มันเป็นชั้นๆนะทุกนี่ทุกคนดูดิ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลย มันแบบว่าแบบดึงๆมาก เป็น
เนื้อลิ้นจี่เลยค่ะ
เราจะมาลองกินบ้างนะ
มันก็ได้อยู่นะ
นี่นะคะทุกคนอุ้ย
<laughs>
นี่นะคะ มันแบบว่าหวานอย่างเดียวเลยนะคะ ก็นิ่มๆแบบนิ่มมากอ่ะ ก็อร่อยนะคะอันนี้ ซื้อมาในราคา5บาทนะคะ
5 บาทนะคะจริงๆเขาไม่ใช้หลอดดูดเนาะ
อันที่สองกันเลยนะคะทุกคนเอาอันไหน
ไข่
แกะคนละใบเลยนะ
ได้มันมี3 ใบนะ ใบนี้เก็บไว้ที่หลังนะคะ
ต่อไปเป็นไข่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยเป็นไข่ไดโนเสาร์นะคะ
น่าจะแกะสีเขียวดีกว่า มาแล้วว่า
เป็นไดโนเสาร์เอก
น่าจะม
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรในนี้ไหม
ี ของเล่นอยู่ข้างในด้วยปะมันจะมีของเล่นกับขนม
เป็นไข่เซอร์ไพรส์นะ มันคือราคา5บาทนะคะ ก็คือสมราคาเขาเลยเนาะน้องปูนะคะนี่อะไรได้เนี่ยฮะ อุ้ย
นี่ไงจะได้แล้ว
น้องปูตกไปแล้ว
หนูได้แห
นี่ค่ะ
วนปู
<laughs> ปูกับปู เฮ้ยเขาไม่ขอฮิตปูกันเหรอทุกคนดูดิ
ต้องดูอย่างหนึ่งไหม
ได้
เพราะเราดีเราซื้อมา3 ใบนะคะไม่ใช่ไม่แกะอันนี้ขนม
เดี๋ยวขำมาลองดูขนมอันนึงว่ามันจะมีขนมแบบไหนนะ
เดี๋ยวหนูก็จะหนูแกะนี่นะ แกะ
คนขำแกะมาแล้วนี่
อันนี้เป็นของเล่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาดู
ทุกคนช่วงนี้ภาพยังไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าขำยังใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่นะ เดี๋ยวรอมีทุนอีกนิดนึงนะคะขำจะซื้อกล้องแบบดีๆนี่นะคะทุกคนขนมมันเป็นแบบนี้นะเป็นแบบ
ได้ไดโนเสาร์นะคะอุ้ย
เป็นเหมือนช็อกโกแลตกับ white ช็อกโกแลตแล้วก็มีแบบเม็ดขนมปังอยู่ เดี๋ยวเรามาลองชิมขนมกันเลยนะคะเขาก็มีช้อนให้ด้วยนี่นะคะ
นี่นะคะไดโนเสาร์ก็เป็นประมาณนี้
ลองชิมกันเลย
ก็คือขำมากพี่ขำได้ปูแล้วหนูได้ปูนะคะนี่ เป็นไงรสชาติเป็นไงได้ปะอร่อยปะ พี่เขาแถมช้อนมาให้นะ
ก็ อร่อยเหรอ เงียบเนี่ย บางที่อ่ะเคยเจอขนมแบบนี้เยอะมากแต่ว่า บางร้านอ่ะบางอย่างอ่ะขนมปังอันเนี้ยมันจะหนืดนะ มันคือขนมปังกรอบ
แต่นี่กรอบนะ ใช้ได้ค่ะ หนูว่า อันนี้ก็ตลกฮาๆนะ
โอเคค่ะไปต่อกันที่อย่างต่อไปกันเลยนะคะ
เป็นไฟ ค่ะ
อันนี้เฟรนช์ฟรายเราซื้อมาทั้งหมด4กล่อง
มันคนละยี่ห้อกัน
กล่องละ 5บาทนะคะทุกคนกล่องละ5บาทนะนี่จะมีแบบ4รูปแบบนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะ
หนูว่าอันนี้แบบจิ้มซอสมะเขือเทศนะ
ค่ะ เหรอ
แล้วเราดูแบบรูปแบบโค้กกันก่อนไป
ค่ะรูปแบบโหแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้อันนี้น่าลุ้นมากของแพงคือเห็นนะคะแต่ค่ะไม่ได้สนใจนะ
ใช่คือ เคยเห็นนะคะเคยเห็นที่ขันติรีวิวอยู่นะ
โอเคค่ะเรามาแกะกันเลย
แกะสีฟ้าหนูแกะสีแดงเลยวะ เฮ้ย
ในนี้นะคะทุกคนก็จะมีแบบเป็นซองขนม1อันนะคะ
ไฟนะคะ
แล้วก็เหมือนจะมีซอสมาให้ด้วยนะก็มีเหมือนแทททูอะทุกคน
ไม่ใช่สติกเกอร์
เอาเหรอนึกว่าแทททู โอเคค่ะแล้วก็เป็น
มีมาให้เยอะมาก
DIY เป็นจิ๊กซอว์รูปตัวทีนะคะ ขามแกะมา1กล่องอย่างที่บอกนะคะจะมีทั้งหมด4ชิ้นนั่นเองกล่องละ5บาทนะคะทุกคนนี่นะ
แต่บางชิ้นก็ไม่มีอันนี้นะแต่ว่ามีสติกเกอร์เป็นปึกเลยนะ
โอเค มา
เป็นไงอ่ะ มาใส่จานนี้ เฮ้ย
เป็นเฟรนช์ฟรายใช่ป่ะแพง
ใช่มันเป็นเฟรนช์ฟรายใช่เนี่ยมันเป็นเฟรนช์ฟรายดูจากรูปก็
อุ้ยหกไปอันหนึ่ง
เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน
อันนี้คือ
นั่นแหละ
ซอสของมันนะคะ
อย่าบอกนะว่าพอเป็นโค้ก
ว้าว
มันจะเข้าไหมเนี่ย
โอ้ my god เห็นน้ำใสๆไหม
นี่ตรงนี้นะคะตรงนี้นะใสๆ
นั่นแหละคือซอสนะคะ เป็นไง
รสชาติเหมือนยาซอสมันอ่ะ
หรอเดี๋ยวพี่ลองชิมมั่ง เป็นไฟอันจิ่งหนึ่งนะคะจิ้มกับ ซอสนะคะนี่
คือซอสรสชาติเหมือนยา
มันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นน้ำโค้กแต่ว่าน้ำโค้กแบบหวานหวานแบบหวานโดดโดดเปรี้ยวๆไงก็ไม่รู้ทุกคนต่อกันนะคะทุกคนค่ะมาเลยค่ะยังอยู่ที่เฟรนช์ฟรายอันเดิมอันนี้นะคะอันนี้ค่ะคาดหวังกับน้องมากเพราะว่าหน้ากล่องน้องเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ
คือ
ไม่รู้ว่าจะทำให้ผิดหวังอีกไหมนะแบบเคยเจอแล้วเป็นมะเขือเทศบูดอย่างเงี้ยค่ะไหม
ไม่ขนาดนั้น
เทมาเลย อุ้ยมีอะไรเพิ่มเติมโอ้ย มันหกนะคะ
มีโป่ง
มีอะไรเพิ่มเติมอ๋อมีลูกโป่งมาด้วยหรอ
แต่ของหนูไม่มีลูกโป่งอ่ะของหนูมีสติกเกอร์
รูปอะไร
หมูนกอะไรไม่รู้
รูป
เฮ้ยอย่าบอกนะซอสมะเขือเทศมันแปลกๆนะทุกคนซอสมันแปลกๆนะเนี่ย
ซอสมะเขือเทศ มันเหมือนกันนะคะทุกคนอันเนี้ยแต่ว่าเปลี่ยนแค่สีกล่องค่ะก็แบบไม่รู้อะไรค่ะก็แบบตาลีตะเลือกซื้อมาเยอะมากนะคะสี่กล่องแต่ว่าทุกคนกล่องแค่เนี้ยมูลค่าแค่5
ฉีกเลยนะ
บาทอะ น่ารักมาก
เดี๋ยวหนูฉีกอันนี้เลยนะ
ได้
โอเค
จิกพร้อมกันเลย
ได้ นั่นนะมาเทพร้อมกันเลย
นี่
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
มันติดถุง
นี่นะคะเราก็ได้มาแล้วเดี๋ยวเรามา
เยอะมาก
เยอะ2ถุงรวมกันอะเรามาเทซอส
เดี๋ยวเทซอสใส่ช้อนดีกว่าใส่นิดนึงพอแล้วซอสอะ
ใช่ใช่ ถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่ง
แต่ถุงหนึ่งที่เก็บไว้อุ้ย
ซอสสีชมพูนะคะ
ไม่ มันเป็นน้ำเชื่อนะสตอรี่ กินไปไง
กลิ่นคือเหมือนอันนั้นเลยนะ
โอ้ทุกคนอันนี้มันจะไม่อร่อยหรอ
แล้วในบอก tomato อ่ะ
เดี๋ยวลองดิ
คือแค่กลิ่นก็บอกแล้วว่าไม่ต้องกินหรอกเดี๋ยวหนูไปเอาซอสมะเขือเทศมาให้ ไม่ต้องกินนะ
มากันที่ซอสมะเขือเทศของจริงดีกว่าโอเคเราไม่แบบเราอันนี้คือเขาไม่ได้สปอนเซอร์เราก็จะแบบเปิดขวดอย่างนี้นะคะ
อะไร ก็ติดต่อได้นะ
พาขำเทออกมาแล้วแบบเทแบบ
เดี๋ยวเราช้อนคนๆนิดนึงแล้วกันเนาะ
จิ้มเลย
ไม่รู้
<laughs>
ซอส
อร่อยนะคะจิ้มกับซอสมะเขือเทศแบบนี้
นี่นะคะซอสมะเขือเทศ เป็นซอสมะเขือเทศที่เข้มข้นนะคะสีมันก็เลยแปลกๆ มันยังได้กว่าน้ำซอสอันนั้นน่ะ
ได้กว่ามาก
เยอะมาก ร้อยเท่า
ทุกคนคะ มาถึงอันรองสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนอันที่9ค่ะโอเคค่ะอันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบว่าเล่นแบบนูเทลล่านะแบบอันละ10บาทนะคะอันทุกอันละ5บาทหมดมีอันนี้อัน10บาทนะคะโอน
คืออันนี้น่ากินสุดแล้วนะ
ใช่ใช่แกะดูกันเลย
แกะได้อีกไหม แกะได้แกะได้
อุ้ยมันดีเกินคาดนะแก
ไหนอะ โอ้ย
นี่นะทุกคน
เหมือนจะเป็นซอสนูเทลล่าจริงๆนะคะ
นี่อุ้ยน่ารักอ่ะอันนี้คือแบบ ขำให้เต็ม10ทุกคนอย่าไปสนใจความหัวยุ่งของขำแล้วก็ความหน้าสดของขำด้วยนะ
อย่าสนใจนะ
เพลงหน้าขาวจังค่ะทุกคนเรามากันที่กล้องอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าอันเมื่อกี้มันแบบแบตหมดไปแล้วเรียบร้อยนะคะคือแบบดับปึ๊บไปเลยนะคะทุกคนแล้วหัวขับตอนนี้คือยุ่งมาก แบบเหน็บไม่อยู่แล้วว่าทุกคนคะมองข้ามหน้าสดๆแล้วก็หัวยุ่งไปนะคะเพราะว่าขามอยู่บ้านแล้วก็แบบไม่ได้อะไรมากเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมอันนี้กันนะคะคือเราคาดหวังกับน้องไว้เยอะมากๆนะคะทุกคนโอ้ยขอให้มันอร่อยเถอะนะที่ผ่านมาแบบมีอร่อยแค่ไม่กี่อันเองอะจริงอันนี้นะ มาค่ะเรามา
จิ้มซอสก่อน
คืออันนี้น่ากินสุดแล้วนะ
ใช่ใช่ มันดีเกินคาดอะแก
<laughs> เดี๋ยวขอลองจิ้มบ้างดิ
เอ้ยทุกคน อุ้ย
<laughs>
ทุกคนนี่ช็อกโกแลตหรืออะไรคะทำไมมันแข็งขนาดนี้นะ
อุ๊ย
โอ้ย อยากคุยค่ะ ทุกคน
ความช็อคโกแลตแข็งนั้นเวเฟอร์หักเลยอ่ะ
นี่นะครับจะลองมาจิ้มให้ทุกคนดูมันแข็งอะแล้วผิดหวังแล้วมันช็อกโกแลตมันร่วนมากดูดิ
นี่มันตกแล้วอะ
แข็งมาก
ทำไปนี้ด้วยกัน
พริกกี้ก็หนืดนะคะ เฟลมากโอ๊ยกัดปากเลยเอง
หนูหยิบไม่ได้อะบิสกิต ด้วยความที่ช็อกโกแลตมันแข็งนะคะเดี๋ยวเราใช้ช้อนตักเอาช็อกโกแลตนะ นี่นะเราก็ปาดปาดไปอย่างนี้แล้วกันนะคะ คือมันไม่รู้จะเป็นปาดยังไงแล้วก็ปาดปาดไป
เฟลนะคะทุกคน อร่อยแบบที่เราหวังไว้เพราะแล้วคือแบบ ร่วนมาก <laughs> อะไรมากอ่ะอุ๊ยนั่นหักจริงๆอ่ะนิดนึง <sighs> อันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนค่ะอันที่10นะคะมาแกะน้องกันเลยอาจจะอร่อยก็ได้เนาะเป็นมัชเมลโล่กับช็อกโกแลตนะคะ
ที่บุบบุบ
โอเคค่ะเรามาแกะกันเลยอันนี้คือแบบตาฮาลาลคนอิสลามสามารถทานได้นะคะ
ฮาลาน
แกะแบบไม่เต็มใจดิแกะแบบเบื่อๆแกะขนมแบบเบื่อๆเฮ้ย ดีนี้หน่อยดิ แกะแบบคน hurt อะ
เดี๋ยวไม่ออก
นี่ไงได้แล้วมาพี่แกะเอง นี่หุย หุยว่าไปนะกลิ่นแอบหอมเด้อทุกคนจ๋า
ขอดมด้วยดิ
เดี๋ยว
กลิ่นแอมหอม
ช็อกโกแลตก็แบบว่า บุบมากอะ เคยทำหน้าแบบนี้ดิ
ไหน
ดีโอ๊ย
ดีๆได้ไหม
มันลื่นนะทุกคน
ไหนขอดูหน่อย ว่ามันนกไงทำไม่ได้
โอเคค่ะขำแกะได้แล้วนะโอ๊ย
อุ้ย
โอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลืมปัดให้
้ อย่าเพิ่งแยกไปเลย ดูดิทุกคน
ขอโทษ
ช็อกโกแลตน้อยมากน้อยมากมากนะคะแบบก้นๆเลยอะจริง
คนละชิ้นนะ ขอโทษ
ๆมา
ก็เดี๋ยวหนูอันนี้หนูแบบเบฟให้
ขอกินแบบไม่นี่ก่อนนะแบบไม่จิ้มนะ
มันอร่อย
อร่อยค่ะจิ้ม
ให้ จิ้มอร่อย
อันนี้อร่อย ที่หนึ่ง
เด็คคอมเมดเยี่ยม
คืออันนี้นะคะ The Best ค่ะทุกคนค่ะ